การกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ขอต้อนรับแฟนๆกีฬาเจ็ตสกีและทัพนักกีฬาเจ็ตสกีทั่วทุกมุมโลก ทั้งจากเอเชีย ยุโรป อเมริกา แอฟริกา และโอเชียเนียกว่า 3,000 คน เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ Water Jet ชิงแชมป์โลก WGP1 Water Jet World Cup 2024 สนามชิงชนะเลิศระหว่างวันที่ 11-15 ธันวาคม 2567 ณ เมืองพัทยาประเทศไทย วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณไพวันอารมณ์ชื่น รองประธานสภาเมืองพัทยา เปิดงานนิทรรศการ Jet Ski World Exhibition 2024 พร้อมทั้งเข้าชมการแข่งขันในรุ่น Amateur World Championship ร่วมกับแฟนๆเจ็ตสกีชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างเข้าชมกันอย่างมากมาย โดยมีรุ่นที่น่าสนใจดังนี้ Pro-Am Endurance Open เป็นรุ่นที่มีนักแข่งเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดของทัวร์นาเมนต์ถึง 34 คนจาก 15 ชาติ ชองบูโน พาสตูริโอ จากฝรั่งเศส แชมป์เวิลด์คัพ 3 สมัย และแชมป์โลกเวิลด์ซีรีส์ 5 สมัย คือตัวเต็งที่จะเป็นแชมป์ในรุ่นนี้ King of Endurance ฉายานี้ยังคงเป็นของชองบูโน พาสตูริโอ เมื่อบิดเต็มคันเร่งตั้งแต่holeshot ขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบ เข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 ใน moto ที่ 1 เรียกเสียงเฮอย่างล้นหลามจากแฟนๆเจ็ตสกีชาวฝรั่งเศส ในรุ่น Novice Runabout Stock หมายเลข 7 ซาลแมน อาราวาฮี นักแข่งจาก UAE ยังคงกระหายในชัยชนะ โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด ขึ้นนำตั้งแต่ต้นจนจบ คว้าชัยใน moto ที่ 2 หมายเลข 116 คาเรลซิดินี จากโมร็อกโกตามมาเป็นที่ 2 ใน Final Moto หมายเลข 116 คาเรลซินินี สร้างเซอร์ไพรส์ชิงจังหวะออกตัวขึ้นนำหมายเลข 7 ซาลแมนอาราวาฮี และขับได้อย่างมั่นใจเข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 หมายเลข 7 ซาลแมนอาราวาฮี ตามมาเป็นที่ 2 สรุปคะแนนรวมทุก moto หมายเลข 7 ซาลแมนอาราวาฮี มี 173 คะแนน คว้าแชมป์ WGP1 Water Jet World Cup 2024 พัทยากรังด์ปรีซ์ ในรุ่น Novice Runabout Stock ไปครอง รุ่น Veteran Runabout Limited หมายเลข 17 อรรถพลคุณสา อดีตแชมป์เก่า World Cup และ World Series ปี 2022 กลับมาโชว์ฟอร์มแชมป์ให้แฟนๆเจ็ตสกีได้เฮกันอีกครั้ง ออกสตาร์ทขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบ เข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 ใน 2 moto คว้าแชมป์ WGP1 Water Jet World Cup 2024 พัทยากรังด์ปรีซ์ ในรุ่น Veteran Runabout Limited หมายเลข 692 ชนาภาผลไม้ นักแข่งสาวชาวไทย ฟอร์มยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง เมื่อทำสถิติเป็นนักแข่งคนแรกของทัวร์นาเมนต์ที่ทำ Perfect Game ชนะรวดทุก moto เก็บ 180 คะแนนเต็ม หลังจากเข้าเส้นชัยเป็นที่ 1 ใน moto ที่ 3 และ Final Moto คว้าแชมป์ WGP1 Water Jet World Cup 2024 พัทยากรังด์ปรีซ์ ในรุ่น Women Runabout 1100 Super Stock ไปครอง แฟนกีฬาวอเตอร์สปอร์ตและเจ็ตสกี ติดตามข่าวสารและการถ่ายทอดสดได้ทาง www.jetskiworldcup.com Facebook Jet Ski World Cup กรังด์ปรีซ์ และจะมีการถ่ายทอดสดสตรีมมิ่งตลอดทั้ง 5 วันการแข่งขัน ตั้งแต่วันที่ 11-15 ธันวาคมนี้ทาง Facebook และ YouTube ช่อง Jet Ski World Cup กรังด์ปรีซ์ ติดตามข่าวสารและการถ่ายทอดสดการแข่งขัน WGP1 Water Jet World Series 2024 สนามเปิดฤดูกาลระหว่างวันที่ 11-15 ธันวาคม 2567 ณ เมืองพัทยาประเทศไทยได้ทาง เว็บไซต์ www.jetskiworldcup.com Facebook Jet Ski World Grand Prix YouTube และ Instagram Jet Ski World Cup และ TikTok @WGP1_tournament